วันนี้บอลเยอะนะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นซีเรียอานะครับ อิตาลีในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สนิเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนัง เพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับ จะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคุยก่อนเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับผม โดยวันนี้ก็จะมี บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยนะครับแต่วันนี้เราก็จะมาดูก่อนเกมกัน เดี๋ยวผมจะไปคู่ที่เป็นทีมใหญ่เตะนะครับ ผมจะไม่ไปทุกคู่นะครับ ไม่เหมือนพรีเมียร์ลีกนะ โดยที่คู่ที่เราจะไปคุยกันวันนี้จะเป็นคู่ที่มีทีมใหญ่เตะกัน ทีมแรกก็คืออินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอ อีกคู่หนึ่งก็คือนาโปลีครับจะเปิดบ้านเจอกับซาลานิตาล่าครับผม ส่วนคู่สุดท้ายจะเป็นคู่ดึกคู่ที่โบโลญญาเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสครับผม ส่วนคู่อื่นที่เตะกันนะ มันก็จะมีโคโมเนเซ่เจอกับเวโรนาซาซูโลเจอเอมโปลีแล้วก็ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเจอกับซามโดเรีย เราไปที่คู่แรกก่อนเตะตอน 5:30 วันนี้ครับ เป็นคู่ที่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอ ตอนนี้ลาซิโอทีมเยือนเนี่ยอยู่อันดับ 2 ของตารางครับ ส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่อันดับ 7 เลยนะครับกำลังลุ้นพื้นที่ที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่สำหรับอินเตอร์มิลาน ส่วนลาซิโอเนี่ยอยู่อันดับ 2 แต่ว่ามันก็ยากมันเหนื่อยนะที่จะตามนาโปลีเพราะว่าตามนาโปลีถึง 17 แต้มตอนนี้เหมือนจะลอยลำไปแล้วนาโปลีนะครับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานเนี่ยจะมีรายงานว่านักเตะบาดเจ็บ 2 คนก็คือมิลานสกินเนียกับดาวเบิร์ดครับส่วนคนอื่นๆลงได้ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่าเซนเตอร์แบ็กอย่างฟรานเชโกอาเซบีกับบาสโตนี่ก็ลงได้มัตเตโอดาเมียนที่เป็นแบ็กก็เล่นได้ แล้วก็วิงแบ็กที่เล่นได้อีกก็คือดันเซลดุมฟี่นะครับเฟเดริโกดิมาโกก็ลงได้ ส่วนแผงกองกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิคาโลบาเรล่ามาเซโลโบโซวิชแล้วก็เฮนริกบาคีตยานนะครับก็สามารถลงได้ ส่วนแนวรุกอย่างลาวตาโรมาติเนสกับเอดินเซโกวันนี้ก็พร้อมลงสนาม ไปทางฝั่งลาซิโอไม่มีรายงานว่านักเตะลาซิโอมีการบาดเจ็บนะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูอย่างอีวานโปรเวเดลก็ลงได้เซนเตอร์แบ็กอย่างโรมาโยลี่กับนิโคโลคาซาเล่ก็ลงได้นะครับแบ็กขวาอดัมมาลูซิกก็ลงได้แบ็กซ้ายไฮซาร์ดก็ลงได้นะครับแผงกองกลางอย่างหลุยส์อัลเบโตดานิโลคัตตดีแล้วก็เซอร์เกมิเลนโควิชซาวิดก็ลงได้ครับแนวรุกอย่างมัตเทียสซักคานี่ก็ลงได้ชิโรอิโมบิลี่ฟิลิเป้แอนเดอร์สันก็พร้อมนะครับในวันนี้เกมแรกที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นอินเตอร์มิลานบุกไปแพ้ลาซิโอถึงบ้านลาซิโอ3-1เลยนะครับฝั่งอินเตอร์ทีมเยือนเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าดีพอสมควรครับชนะได้ 3 เสมอ 1 แพ้แค่เกมเดียวคือแพ้มอนซ่านะครับในบ้าน1-0ส่วนลาซิโอก็ดีเหมือนกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้เกมเดียวแต่ไปแพ้เกมล่าสุดนอกนั้นชนะรวดนะครับ4นัดคือลาซิโอเนี่ยแพ้โตริโน่ 1-0 ในเกมนัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านแพ้โตริโน่สกอร์ที่ผมคาดคิดในวันนี้นะผมคิดว่ามันสูสีกันเหลือเกินแล้วก็บอลอิตาลีเนี่ย คือถ้ามีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งจะชนะมันก็น่าจะแค่เฉือนๆนะ ผมคิดว่าอินเตอร์มิลานก็ภาษีดีกว่าแล้วก็แรงจูงใจน่าจะดีกว่าสำหรับอินเตอร์มิลานเพราะว่าลาซิโอตามนาโปลีไม่ทันแล้วนะครับ ก็เอาเป็น อินเตอร์มิลานเฉือนชนะลาซิโอ 2-1 แล้วกันนะ <laughs> ส่วนคู่ต่อมาครับเตะกันเวลา 2 ทุ่มนาโปลีจ่าฝูงจะเปิดบ้านต้อนรับซาลานิตาน่าครับซาลานิตาน่านี่อยู่อันดับ14เลยนะครับของตาราง ห่างพื้นที่นี้ตกชั้นอย่างเวโรนาอันดับ18เนี่ยห่างถึง7แต้มนะผมว่าลอยลำสบายๆแล้วสำหรับซาลานิตาน่านะครับส่วนนาโปลีก็เหมือนจะลอยลำแล้วแหละคิดว่านะความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ยนาโปลีจะขาดนักเตะ3คนครับมาริโอลุยบาดเจ็บมาเตโอโปลาติโนบาดเจ็บแล้วก็จิโอวานนี่ซิเมโอเน่ก็บาดเจ็บนะครับในวันนี้ของนาโปลีความพร้อมของนาโปลีเนี่ยจะมีอเล็กเมเลสครับผู้รักษาประตูพร้อมแล้วก็เซนเตอร์แบ็กอย่างลามานี่แล้วก็ฮวนเจซุสวันนี้พร้อม วิงแบ็กอย่างแมทธิอัสโอลิเวร่ากับจิโอวานนี่ดิโรเลโซก็พร้อมครับกองกลางอย่าง อังเดแซมโบก็พร้อมสตานิสลาฟโลบอตกาก็พร้อมแล้วก็ซีลินสกี้ก็พร้อมนะครับโอ้แนวรุกเนี่ย แนวรุกก็มีทั้งเออร์วิงโลซาโนวิกเตอร์โอซิมเฮงแล้วก็ ตัวทีเด็ดอย่างคาวาลัสเคเลียนะครับก็พร้อมวันนี้สำหรับนาโปลี ส่วนทีมเยือนอย่างซาลานิตาน่านะครับวันนี้ ก็ มีผู้เล่นที่รายงานว่าบาดเจ็บก็3คนเหมือนกันเฟเดริโกฟาซิโอเซนเตอร์แบ็กก็บาดเจ็บ โดเมนคินิกอสก็บาดเจ็บแล้วก็เดียโก้โมเรโลก็บาดเจ็บครับวันนี้ ฝั่งผู้รักษาประตูก็วันนี้จีโมโอชัวนะครับพร้อมลงสนามของซาลานิตาน่ากองหลังอย่างฟาเวียสดานิลิสก็ลงได้โนเบิร์ตกัมเบอร์ก็ลงได้มาเตโอโลวาโตก็ลงได้นะครับแผงกองกลางอย่างทอนนี่เวียนาแล้วก็ลาสนาโคลิบาลีก็ลงได้ครับวันนี้วิงแบ็กก็จะมีคาสโตนอสกับโดมิกอสบาดาริกก็ลงได้แนวรุกอย่างบูเลเดียอันโตนิโอคันดิวาแล้วก็อิลิกโบเทียมนะครับก็ลงได้ครับในเกมนี้เกมแรกที่ทั้ง2ทีมเจอกันในลีกนะครับเป็นนาโปลีบุกไปชนะซาแลนิตาน่า2-0 นาโปลี5เกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มจะแผ่วๆสักหน่อยนะครับหลังจากตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ5เกมหลังสุดเนี่ยนาโปลีชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1เกมคือแพ้เอซีมิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ตกรอบไป ส่วนทีมเยือนซาลานิตาน่า5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยแต่หนักไปทางเสมอเสมอ4ชนะ1ชนะเกมล่าสุดครับชนะซาซูโล3-0ดูตามฟอร์มแล้วก็คือทั้งแรงจูงใจทั้งอะไรน่ะ นาโปลีอาจจะเหลื่อมขึ้นมานิดนึงเพราะว่าต้องรีบชนะแล้วก็รีบคว้าแชมป์นะครับคือนาโปลีก็ ไม่ได้คว้าแชมป์มานานแล้วสำหรับกัลโช่เซเรียอานะครับก็เป็นแรงจูงใจอย่างมากของพวกเขา ก็นาโปลีน่าจะเก็บได้นะก็เอาสักเท่าไหร่เฉือนไหม 2-0 แล้วกันมันก็ไม่ถึงเฉือนมากเอา 2-0 นะครับนาโปลีชนะ เราไปต่อที่คู่ดึกของวันนี้เลยเป็นยูเวนตุสนะครับบุกไปเยือนโบโลญญาครับ ยูเวนตุสตอนนี้หลังจากได้15แต้มขึ้นมานะทำให้ยูเวนตุสขึ้นไปอยู่อันดับ3เลยครับมี59แต้มส่วนโบโลญญาเนี่ยอยู่อันดับ8มี44แต้มมันก็ห่างอันดับ7ถึง10แต้มนะครับในวันนี้ของโบโลญญาผู้เล่นที่ คาดว่าจะได้ลงสนามนะเอาไม่พร้อมก่อนของโบโลญญามี3คนมีมาโกนาโตวิชที่บาดเจ็บตอนนี้โรเบโตโซเลโนบาดเจ็บแล้วก็นิโคโลแซนซันก็บาดเจ็บครับผม ผู้เล่นที่ลงได้ของโบโลญญาเนี่ยลูคัสสกอสกี้อาดามาซูมาโนแล้วก็จอร์ลูคามีนะครับเซนเตอร์แบ็ก วิงแบ็กซ้ายเนี่ยคิริโคปูลอสเนี่ยลงได้สเตฟานพอสแบ็กขวาลงได้ กองกลางตัวรับอย่างโดมิงเกสแล้วก็เจอร์ดี้ชอเทนนะครับก็ลงได้แนวรุกก็จะมีไมเคิลแอบบิเชอร์ลูอิสเฟอร์กูสันมูซาบาโลแล้วก็โจซัวเซอร์ซี่นะครับผมก็ พร้อมวันนี้ก็ชื่ออาจจะไม่คุ้นเลยนะ <laughs> ฝั่งยูเวนตุสทีมเยือนครับจะไม่มีนักเตะ3คนก็คือมอยเซ่คีนอังเคิลดิมาเรียแล้วก็ไคโอจอร์ดนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนคนอื่นพร้อมครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูวอตเนสเชนี่ก็ลงได้เซนเตอร์แบ็กอย่างเบรเน่ก็ลงได้นะครับ วิงแบ็กอย่างอเล็กซานโดดานิโลพวกนี้ฮวนกัวดาโดฟิลิปคอตติกเงี้ยลงได้หมดกองกลางก็อาเดียนลาบิโอมานูเอลโลคาเตอรี่ นิโคโลฟาเกโอลี่นะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเฟเดโรชิเอซ่ากับ อาคาเดรุสมิลิกนะครับก็ลงได้ครับผมวันนี้เกมนัดแรกที่ทั้ง2ทีมเจอกันเนี่ยเป็นยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาได้ถึง3-0นะครับเจ้าบ้านโบโลญญาเนี่ย5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1เกมแต่แพ้เกมล่าสุดนะเป็นการบุกไปแพ้เวโรนานะครับ2-1ส่วนยูเวนตุสเนี่ย5เกมหลังสุดนี่ฟอร์มแย่มาก คือชนะ1แพ้3เสมอแค่เกมเดียวนะครับยูเวนตุสแล้วเกมล่าสุดคือ เป็นการแพ้อินเตอร์มิลานโคปาอิตาเลียนะครับ1-0แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้นาโปลีนะครับเปิดบ้านแพ้นาโปลี1-0ในเกมซีเรียอาส่วนผลสกอร์ที่คาดนะครับผมคิดว่าถึงแม้ว่ายูเวนตุสจะแพ้รัวๆนะแต่มันเป็นการแพ้ทีมที่ ทีมใหญ่ด้วยกันนะคือมันจะมีแพ้ซาซูโอโลนะครับที่ยูเวนตุสไม่ควรแพ้ ตอนนั้นก็มันก็มีโอกาสแพ้ได้ แล้วการเจอโบโลญญาที่ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่แต่ถึงแม้ว่าโบโลญญาจะอยู่กลางตารางนะแต่นัดแรกยูเวนตุสก็เคยเก็บไปแล้วผมว่ายูเวนตุสน่าจะบุกไปเฉือนๆได้นะเอาสัก 1-0 แล้วกันนะครับสำหรับยูเวนตุส <laughs> ก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิว ก่อนเกมฟุตบอลซีเรียอานะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนดูบอลด้วยความสนุกนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับฝากด้วยนะครับผม ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ